Audio Jungle.
โรงเรียน Rajaprajanugroh 32 จังหวัดอุบลราชธานี จากการเข้าร่วมการอบรมโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการ เสริมพลังครูเพื่อส่งต่อความฉลาดรู้ดิจิทัลสู่นักเรียน โดยศูนย์บริการวิชาการแห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยระหว่างวันที่ 12-14 ตุลาคม 2567 ณ โรงเรียนเตรียมอุดมพัฒนาการอุบลราชธานี รายงานผลการดำเนินงานโครงการเด็กยุคใหม่ฉลาดใช้ดิจิทัล วัตถุประสงค์ของโครงการ 1. เพื่อช่วยเหลือให้นักเรียนเข้าใจและรู้เท่าทันดิจิทัล และได้มีโอกาสพัฒนาโลกทัศน์ทางด้านการใช้ดิจิทัล มีโอกาสได้รับประสบการณ์และความรู้ใหม่ๆ จนสามารถดำรงชีวิตในโลกดิจิทัลได้อย่างมีประสิทธิภาพ 2. เพื่อตอบสนองนโยบายของโรงเรียนในการกำกับดูแลนักเรียนอย่างใกล้ชิดและมีประสิทธิภาพ โดยมีกลุ่มเป้าหมายคือนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 จำนวน 51 คน ขั้นตอนการดำเนินงาน ขั้นเตรียมการวางแผน เขียนรายละเอียดแผนงานโครงการเพื่อพิจารณาอนุมัติ กำหนดปฏิทินปฏิบัติงาน แต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงานประชุมคณะกรรมการดำเนินงาน ขั้นดำเนินงาน ดำเนินงานตามโครงการเด็กยุคใหม่ฉลาดใช้ดิจิทัลให้นักเรียนกลุ่มเป้าหมายทำแบบทดสอบก่อนเรียนจำนวน 40 ข้อ โดยแบ่งออกเป็น 8 ฐานการเรียนรู้ ฐานที่ 1 Digital Identity การสร้างตัวตนทางดิจิทัล ความสามารถในการสร้างตัวตนที่มีคุณลักษณะที่ดีทั้งในรูปแบบออนไลน์และออฟไลน์ ฐานที่ 2 Digital Use การใช้ดิจิทัลอย่างมีประสิทธิภาพ ความสามารถในการใช้เทคโนโลยีอย่างสมดุลดีต่อสุขภาพ และมีความเป็นพลเมืองที่ดี ฐานที่ 3 Digital Safety ความปลอดภัยทางดิจิทัล ความสามารถในการทำความเข้าใจบรรเทาและจัดการความเสี่ยงทางไซเบอร์ต่างๆ ผ่านการใช้เทคโนโลยีอย่างปลอดภัย มีความรับผิดชอบ และมีจริยธรรม ฐานที่ 4 Digital Security ความมั่นคงทางดิจิทัล ความสามารถในการตระหนักหลีกเลี่ยงและจัดการภัยคุกคามทางไซเบอร์ในระดับต่างๆ เพื่อปกป้องข้อมูลอุปกรณ์เครือข่ายและระบบ ฐานที่ 5 Digital Emotional Intelligence ความฉลาดทางอารมณ์ดิจิทัล ความสามารถในการตระหนักรับรู้และแสดงอารมณ์ในการปฏิสัมพันธ์ระหว่างบุคคลทางดิจิทัล ฐานที่ 6 Digital Communication การสื่อสารดิจิทัล ร่วมกับผู้อื่นโดยใช้เทคโนโลยี ฐานที่ 7 Digital Literacy ทักษะทางดิจิทัล ความสามารถในการค้นหาอ่านประเมินสังเคราะห์สร้างดัดแปลงและแบ่งปันข้อมูลสื่อและเทคโนโลยี ฐานที่ 8 Digital Rights สิทธิทางดิจิทัล ความสามารถในการเข้าใจและปฏิบัติตามสิทธิมนุษยชนและกฎหมายเมื่อโดยใช้เทคโนโลยี จากการจัดกิจกรรมโครงการเด็กยุคใหม่ฉลาดใช้ดิจิทัล ของโรงเรียน Rajaprajanugroh 32 จังหวัดอุบลราชธานี ตัวบ่งชี้ความสำเร็จนักเรียนกลุ่มเป้าหมาย จากการทำแบบทดสอบก่อนเรียนและหลังเรียนมีค่าเฉลี่ยเพิ่มขึ้นร้อยละ 23.30 ภาพรวมระดับความพึงพอใจการจัดกิจกรรมอยู่ในเกณฑ์มากที่สุด ผลลัพธ์การเรียนรู้ทักษะ DQ ที่นักเรียนได้รับทั้ง 8 ด้านอยู่ในเกณฑ์มากที่สุด
สวัสดีครับ ผมชื่อนายปิยวัฒน์ จันโส ชื่อเล่นชื่อบอล มาจากระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่6/1ครับ ได้ทั้งประโยชน์และโทษของการใช้ดิจิทัลครับ ตรวจสอบความน่าเชื่อถือและข้อเท็จจริง แล้วก็การตั้งรหัสผ่านที่รัดกุมเพื่อความปลอดภัยของข้อมูลความเป็นส่วนตัวของเราครับ
สวัสดีครับ ผมนายชรันชัยศักดิ์ชื่อเล่นชื่อเสือนะครับ อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ครับ ก็ได้ความรู้เรื่อง AI เรื่องไซเบอร์นะครับ ว่าข้อดีแล้วก็ข้อเสียเป็นยังไงและโทษของมันครับ แล้วก็เรื่องการตั้งรหัสผ่าน อย่างน้อยเราตั้งประมาณ 8 ตัว แล้วมีตัวหนังสือเล็กใหญ่ แล้วก็มีตัวเลขเข้าไปด้วยครับ เพื่อความปลอดภัยความเป็นส่วนตัวของเราครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุชานันท์ สุนรงค์ชื่อเล่นชื่อปอย จากชั้นม.6/3 นะคะ ได้ทั้งความรู้และก็โทษของการใช้อินเทอร์เน็ตแล้วก็ดิจิทัลของโทรศัพท์ด้วยนะคะ ก็จะมีทั้งข้อดีข้อเสีย ข้อดีก็ใช้ในการออกแบบทำงานหางานแล้วก็แบบสื่อออนไลน์ ขายของ ส่วนข้อเสียก็ถ้าเล่นหนักเกินไปก็จะทำให้เกิดโรคอย่างเช่นสายตาสั้น และก็เสียสุขภาพ ปิดกั้นตัวเองจากโลกภายนอกค่ะ